โอ้โหชะโด ชะโด ไม่ติด ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห กัดไม่โดนได้ไงอ่ะ น่าโดนมากเลยทีนี้ โอ้เสียดายอ่ะ หลายโลอยู่เมื่อกี้เนี่ยกัดแบบ นิ่มๆนวลๆเลยอ่ะ โอ้เหยื่อมันขึ้นยากกว่าเนาะ เสียดายจัง พอดีดันไปวัดเลยครับมันก็เลยไม่ได้ซ้ำ นึกว่าโดนแล้ว โอ้โห ยังไม่โดนเหมือนเดิม โอ้โหกัดมิด วัดเบรกหวานเลย โอ้โห ไอ้บอล เล่นอะไรเนี่ย เสียดายจังเลย อืม สวยด้วยอะไรวะ ผมก็ตีแบบมึนๆเลย มีข้อคาโดเข้ามาเช้าเข้ามา มีข้อคาโดอยู่ใน อะไรวะ ทำไม่ติดอ่ะ เฮ้ย วัดไม่ถนัดด้วย โอ้โห วัดเน้นๆเลย ไม่ติดทางนั้นอ่ะ หามึงเอ้ย ไม้แรกกัดเลย เฮ้ย เซ็งเลยเห็นมันขึ้นน้ำอยู่นะครับตรงนั้นอะ ไปหลังเอาใช่ป่ะ ไปหลังอ่ะ วันนี้ไม่มีไม่มีดวงกับชะโดหรือไงเนี่ย กล้องลงหน่อยจะได้วิถนัดถนัดหน่อย ตัวสองใหญ่นะครับใหญ่มาก ตัวแรกไม่เท่าไหร่นะตัวสองก็ใหญ่ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ตัวสองมันวิ่งตามมา สกัดตอนที่เหยื่อมันจะจะขึ้นป่านะ โอ้โห ปวดหัวเลย กัดสองตัวไม่ได้ปลา ปลามันกัดไม่จริงจังครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้ผมก็กลับมาตรงนี้ครับณหมายนี้คือ ยังแค้นไม่หายนะติดตาเลย กัดโคตรดีนะครับก็ ไม่ได้ตัวนะครับรอบนี้เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ก็ใช้เป็นทีเล็กเหมือนเดิมเนาะ แต่ว่ารอบเนี้ยไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่า ลองดู มีไม่มีเดี๋ยวรู้เรื่อง ก็ยังกัดไม่ติดอ่ะ กัดไม่ติดเหมือนเดิมนะครับ ไม้แรกกัดเลย แต่ลองลากกระชาดิ ก็ สภาพหมายเหมือนเดิมเป๊ะ เหมือนวันนั้นอีหลอกเดิมเลย ไม่รู้ว่า มันเป็นที่อะไรนะครับ เป็นที่ปลาหรือเปล่า ปลามันกัดไม่โดนเองเปล่า มันก็กัดมันก็ตามเหยื่อมากัดนะแต่ว่ายังกัดไม่โดนนะครับ แต่ว่าตัวไม่น่าใหญ่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวตื้อต่อ โดน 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 โดนครับ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ โอ้ กัดจะมิดครับ อืม ขอขึ้นเลยนะครับ โอ้ย โอ้ก็ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกคิดว่าเล็กนะครับ คือ เหมือนแบบว่า ผม ยังไงอะคือต้องแบบ ชะลอเหยื่อนิดนึงนะครับแบบเอาชัวร์ๆเลยอะ ตัวเดิมน่าจะเป็นตัวเดิมนะที่กัดเมื่อกี้นะครับ ไซส์ก็สวยอยู่ เดี๋ยวขอคิดด้วยก่อนไอ้ที่หลุด นี่ครับ สองโลกว่านะตัวนี้ เนี่ย ก็ ทีเล็กครับผมใช้เป็นทีเล็ก ก็ไม่พลาดนะตัวนี้ ปลาเดียวนะครับปลาป่านะครับ คือมัน มัน ปลาเนี่ยมันเข้ามาหลบๆอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นหมายต่อจากคลองนะครับ ทำไมมืดจังแป๊บนึงครับย้อนแสงนะครับแล้วขอ ใช้กล้องก่อน โอเคก็กี่ย้อนแสงมากเลยนะครับ เนี่ยครับผม สีส้มนะครับคือใช้ได้หมดทุกสีนะครับมันกัดทุกสีแหละชะโดอ่ะ คันก็เป็นคันของ Air Gear นะครับไทเทเนียมวันนี้คิดว่าจะเหมือนเดิมนะครับสภาพเดิมเลยคือ ไม้แรกกัดนะครับ แล้วก็ ต้องตีตื้ออีกแป๊บหนึ่งครับก็กัดอีก โอเคครับผมก็เนี่ยครับ ไซส์ก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นเลย สองน่าจะสองโลได้นะครับ ปลามัน ปลามันไซส์แบบอ้วนนะครับมันอ้วนนะครับมันมันสั้นแต่มันอ้วนนะครับ โอเคครับผมลองดูนะครับก็ ใครที่มีผลงานแบบ ปลาช่อนไซส์เจ็ดขีดขึ้นไปนะครับแล้วก็ชะโดไซส์โลโลครึ่งขึ้นไปนะครับก็เอามาโพสต์ในกลุ่มได้นะเพราะว่าตอนนี้มีกิจกรรมนะครับแจกหมวก ยังเหลืออยู่อีกสิบสี่ใบนะครับนี่ครับหมวกที่ผมใส่เลยหมวกสกีนะครับคำว่าเนี่ยครับ แบบนี้เลย อ่ะโอเคครับผมฝากไว้นะครับกับทีเล็กนะครับก็ตัวนี้ก็มีวางขายทั่วประเทศแล้วลองหาซื้อดูครับ งานเล้าๆครับชะโดช่อน ใช้ได้หมดครับการันตีเลย สุดยอดครับผม